ค่ะ อีกสักคลิปหนึ่งนะคะ คลิปตะกี้นะคะ เจี๊ยบบอกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะทำให้ดอกไม้เซ็ตตัว แล้วก็ชั้นของกลีบดอกไม้สวยงามแบบนี้นะคะ เหมือนธรรมชาตินะคะ แต่ละชั้นของกลีบดอกนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาทบทวนวิธีการทำอีกสักหน่อยนึงค่ะนะคะ เมื่อกี้เจ๊บอกไปแล้วว่าเวลาทำนะคะ ให้ทำตูมชั้นที่ 1 ก่อนเลยนะคะ ให้ทำไว้ให้ครบทุกจำนวนนะคะ ตามจำนวนที่เราอยากจะได้หรืออยากจะทำนะคะ ให้ครบไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ให้เวลาเขาได้เซตตัวเพื่อที่จะรอขึ้นชั้นที่2นะคะ ดอกตูมนะคะ ตูมที่ 1 อย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จับสามเหลี่ยมแล้วปั๊บนะคะ ก็หุ้มขึ้นค่ะนะคะทำมือกลมๆกลึงๆแบบนี้นะคะ ในการทำดอกตูมนะคะ เสร็จแล้วทำแบบนี้เลยค่ะทำไว้รอนะคะ ให้เขามีเวลาได้เซตตัวนะคะ แล้วจนครบนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการเอาวางไว้นะคะ แล้วก็ถึงจะมาขึ้นในตัวตูมชั้นที่2นะคะ ตูมชั้นที่2ก็ทากาวนะคะ ทากาวเลยนะคะ อันนี้สมมุติว่านะคะที่เจี๊ยบทำผึ่งไว้แล้วนะคะตะกี้เนาะเราก็ ให้ครบก่อนให้เขาได้มีเวลาเซตตัวถึงจะเอามาขึ้นชั้นที่2นะคะ ทากาวค่ะแล้วก็จับขึ้นไปนะคะ จับขึ้นไปค่ะแบบนี้เลยนะคะทากาวจับขึ้นไปนะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ ให้วนกลีบสุดท้ายจนสุดท้ายนะคะ เก็บซ่อนรายละเอียดนะคะ เอากลีบปลาย กลีบซ่อนเข้าไปค่ะ เพื่อเป็นการเก็บรายละเอียด พอชั้นที่3นะคะ ทากาวเลยค่ะ ทากาวเลยนะคะ ก็เสียบลงไปค่ะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ แล้วก็จับขึ้นไปค่ะ ทำมือล็อกแบบนี้นะคะ เป็นการล็อกหน้าดอก นะคะ แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราทำจนครบเช่นกันนะคะ ชั้นที่4ค่ะ ทากาวเลยค่ะ เป็นการคว่ำกลีบนะคะ ในการคว่ำกลีบเป็นการคว่ำกลีบแบบนี้ในชั้นที่4เสียบลงไปนะคะ การสับหว่างเหมือนเดิมทำมือล็อกแบบนี้นะคะ ชั้นที่5ค่ะ สมมุติว่าทำจนครบนะคะ ชั้นที่4จนครบแล้วเช่นกัน ชั้นที่5เสียบลงไปนะคะ อย่าลืมการสับหว่างเช่นเดิมนะคะทำมือแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วทากาวกลีบเลี้ยงนะคะ สมมติว่าชั้นที่4ครบแล้วเหมือนเดิมนะคะ ก็ทากาวกลีบเลี้ยงใส่กลีบเลี้ยงได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วสวยไหมคะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยนะคะทำให้สนุกนะคะ ดอกไม้จากกระดาษสานะคะ ดอกกุหลาบสวยๆค่ะ